ด่วนผลกระทบจากลานินญามีความแรงเกินคาดส่งผลทำให้ฝนชุกต่อเนื่องเลยภาคใต้รับเต็มๆแนวโน้มสภาพอากาศแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคจะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันหยุดสุดสัปดาห์อาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมครับขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ของประเทศไทยนะครับตอนนี้ครับผลกระทบจากลานิญาค่อนข้างจะแรงด้วยนะครับการคาดการณ์ของลานิญาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาไม่มีกำลังแรงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงครับแต่มาวันนี้ครับวันที่ 26 ตุลาคมลานิญามีกำลังแรงเกินคาดทุกโมเดลคาดการณ์ผิดหมดเลยครับผลกระทบจากลานิญาตัวนี้นะครับทำให้ภาคใต้ทุกจังหวัดเลยครับได้รับอิทธิพลของลานิญาตัวนี้เต็มๆเลยครับทำให้ฝนชุกฝนตกหนักฝนตกแช่คาดว่าจะลากยาวไปถึงกลางเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับฝนจะตกหนักสลับเบาอย่างนี้ไปแทบจะทุกวันเลยครับล่าสุดข้อมูลที่ได้มาเมื่อวานที่ผ่านมาครับจังหวัดภูเก็ตครับเจอฝนถล่มอย่างหนักเลยฝนต่อเนื่องน้ำท่วมมา3วันติดนะครับจังหวัดภูเก็ตเอาใจช่วยครับขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้โดยเร็วครับจังหวัดอื่นอย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับไม่รอดแน่นอนครับฝนตกชุกฝนตกหนักแน่นอนบางจุดอาจจะเกิดฟ้าแลบฟ้าผ่าลมกระโชกตามมาด้วยครับต้องระวังให้ดีเลยจังหวัดที่ต้องระวังฝนตกหนักในวันนี้ครับวันที่ 26 ตุลาคมคาดว่าจะมาตั้งแต่บ่ายๆเย็นๆลากยาวไปถึงตอนกลางคืนด้วยนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสรับมือให้ดีๆครับมีโอกาสตกหนักแน่นอนจังหวัดที่มีโอกาสตกหนักที่สุดในภาคใต้นะครับจะอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างๆครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสภาคใต้โซนล่างโดนหนักอีกครับกลุ่มฝนและมรสุมได้พาดผ่านได้วิ่งผ่านจังหวัดดังกล่าวนี้ครับในภาคใต้ตอนล่างบวกกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยครับที่มาปะทะกับลานิญาทำให้ฝนตกชุกฝนตกแช่หลายพื้นที่เลยส่วนภาคใต้ตอนบนครับในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองได้รับผลกระทบเหมือนกันครับแต่ไม่หนักเหมือนภาคใต้โซนล่างรับมือให้ดีๆเลยครับเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับของประเทศไทยจะไล่ไปภาคตะวันตกก่อนเลยครับในจังหวัดเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีตากตอนนี้มีกลุ่มฝนเล็กๆก่อตัวแล้วครับมีโอกาสฝนตกที่จังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีครับในวันนี้นะครับในช่วงเย็นๆช่วงคืนมีโอกาสฝนตกได้ใน2จังหวัดนี้ในกาญจนบุรีและราชบุรีส่วนตอนเช้าๆครับจะได้รับสัมผัสอากาศหนาวอยู่เหมือนเดิมอากาศจะเย็นๆเลยนะครับช่วงตั้งแต่ตี 3ลากยาวไปถึง6โมงอากาศจะเย็นจะเยือกเลยนะครับหลังจากนั้นครับช่วงกลางวันอากาศก็จะร้อนอุณหภูมิก็จะกลับมาประมาณ 32-33 องศาครับยังไม่ร้อนจัดสักเท่าไหร่มาดูภาคกลางครับตอนนี้ครับมีกลุ่มฝนก่อตัวแล้วนะครับมีโอกาสตกได้เลยบริเวณปริมณฑลในจังหวัดสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงคราม3สมุทรนี้ครับมีโอกาสฝนตกด้วยในวันนี้วันที่ 26 ตุลาคมเตรียมรับฝนได้เลยครับไม่หนักครับแต่มีโอกาสฝนตกส่วนจังหวัดอื่นในภาคกลางครับโอกาสฝนตกน้อยแล้วครับช่วงเช้าๆนี่จะเหมือนภาคตะวันตกเลยนะครับตั้งแต่ตี 3ลากยาวจนถึง6โมงเช้าจะเจอสภาพอากาศที่เย็นเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันเลยแต่ไม่ได้เย็นจัดนะครับเย็นจัดนี่เขาจะอยู่ทางภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันครับตอนกลางวันในภาคกลางนะครับอุณหภูมิจะไปแตะที่ 33 องศานะครับอุณหภูมิสูงที่สุดไม่ถือว่าร้อนเท่าไหร่ครับกำลังพอดีพอดีครับอากาศเย็นๆบวกกับร้อนนิดหน่อยลมเย็นพัดเบาๆพอรับได้ครับสภาพอากาศจะเป็นอย่างนี้ครับภาคตะวันออกครับกลุ่มฝนตอนนี้มีเหมือนกันครับจะอยู่ที่จังหวัดตราดและจันทบุรีมีโอกาสฝนตกแล้วครับ2จังหวัดนี้แต่ไม่หนักไม่นานนะครับมีโอกาสฝนตกครับเตรียมรับฝนได้เลยครับ2จังหวัดนี้ส่วนจังหวัดอื่นนะครับในจังหวัดระยองชลบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนนครนายกสภาพอากาศก็จะอึมครึมครับอาจจะมีเมฆบางๆเบาๆมาสัมผัสมาให้พี่น้องได้เห็นครับพอได้ลุ้นฝนแต่ไม่ตกแน่นอนครับ 80-90% เลยครับเหลือไว้ 10% เท่านั้นอาจจะได้รับอิทธิพลจากกลุ่มฝนที่อยู่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดมีโอกาสฝนตกได้เหมือนกันครับแต่ไม่ตกหนักอาจจะตกลินๆไปปลอยเท่านั้นครับภาคอีสานครับทุกจังหวัดเลยครับตอนนี้สภาพอากาศจะเย็นกว่าเพื่อนเลยนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนในจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอากาศจะหนาวที่สุดเลยนะครับในภาคอีสานสาเหตุที่อากาศหนาวตอนนี้นะครับในภาคอีสานได้รับอิทธิพลได้รับความหนาวจากประเทศจีนนะครับที่มันแผ่ลงมาส่วนอีสานตอนกลางและตอนล่างนะครับอุณหภูมิก็จะพอดีพอดีครับทรงๆตัวไม่หนาวเท่าไหร่ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับถือว่าอากาศกำลังดีเลยส่วนฝนครับโอกาสตกน้อยแล้วครับแทบไม่มีฝนเลยอาจจะมีฝนลงได้ในจังหวัดร้อยเอ็ดและยโสธรครับ2จังหวัดนี้มีโอกาสฝนตกครับแต่ไม่หนักครับฝนที่ลงมาในตอนนี้ครับเป็นกลุ่มก้อนของฝนธรรมดาครับที่เศษเสี้ยวลงเหนือจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เท่านั้นครับไม่ตกแช่ไม่ตกนานครับจะตกลินๆปล่อยๆเหมือนกันครับภาคเหนือครับทุกจังหวัดเลยครับตอนนี้สภาพอากาศจะเย็นๆเหมือนกันจากช่วงเช้าๆนี่จะเย็นจัดจะเย็นที่สุดเลยนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านนี่จะได้รับความหนาวกว่าเพื่อนเลยอุณหภูมินี่จะลดลงจะต่ำที่สุดเลยนะครับส่วนอุณหภูมิตอนกลางวันนะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่จะอยู่ที่30บวกต้นๆนะครับไม่ถึงกับสูงเดี๋ยวเรามาติดตามปริมาณฝนในแต่ละภาคอุณหภูมิความร้อนแต่ละภาคความหนาวในแต่ละภาคกันครับว่าจังหวัดไหนในแต่ละภาคครับมีอุณหภูมิสูงสุดมีปริมาณฝนมีโอกาสฝนตกและหนาวที่สุดในภาคนั้นครับจะยกมาแค่จังหวัดเดียวนะครับในแต่ละภาคไปดูความหนาวก่อนเลยครับจะไปดูภาคเหนือก่อนเลยครับอุณหภูมินี่จะอยู่ที่19องศาเลยครับในจังหวัดตากครับอำเภออุ้มผาง19องศาเลยครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับอุณหภูมิจะไปอยู่ที่18องศาครับในจังหวัดนครพนมอำเภอเมืองนครพนมตำบลขามเท่าครับภาคกลางครับอุณหภูมิอยู่ที่21องศาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับในอำเภอท่าเรือภาคตะวันออกครับจะอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราในอำเภอสนามชัยเขตอุณหภูมิต่ำที่สุดอยู่ที่23องศาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับหรือฝั่งทะเลอ่าวไทยของเราจะอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับในอำเภอเมืองเพชรบุรีอุณหภูมิอยู่ที่22องศาครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับหรือฝั่งทะเลอันดามันจะอยู่ที่จังหวัดพังงาครับในอำเภอตะกั่วป่ากรุงเทพและปริมณฑลครับอุณหภูมิอยู่ที่25องศานะครับจะอยู่ในจังหวัดปทุมธานีในอำเภอคลองหลวงครับนี่คืออุณหภูมิที่หนาวที่สุดในแต่ละภาคในแต่ละจังหวัดนะครับเราไปดูปริมาณฝนกันครับภาคเหนือจะอยู่ที่จังหวัดพะเยาในอำเภอเมืองพะเยานะครับมีโอกาสฝนตกที่สุดในวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับไม่มีรายงานฝนแล้วครับแต่มีโอกาสฝนตกได้ในจังหวัดร้อยเอ็ดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับลินๆปล่อยๆไม่หนักครับภาคกลางครับปริมาณฝนน้อยครับแต่มีโอกาสฝนตกได้ใน3สมุทรครับสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการนี่คือปริมาณฝนแต่ละภาคนะครับในจังหวัดนั้นมาดูอุณหภูมิภาคเหนืออุณหภูมิจะอยู่ที่33องศาจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดตากครับอำเภอสามเงาบริเวณเขื่อนภูมิพลภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับจะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีในอำเภอสว่างวีระวงศ์ภาคกลางครับจะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับในอำเภอท่าเรืออุณหภูมิจะอยู่ที่32องศาภาคตะวันออกครับจะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีในอำเภอสัตหีบครับอุณหภูมิจะอยู่ที่35องศาค่อนข้างร้อนจัดเลยนะครับในประเทศไทยครับจังหวัดชลบุรีจะร้อนที่สุดเลยอุณหภูมิจะอยู่ที่35องศาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับหรือฝั่งทะเลอ่าวไทยจะอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสอำเภอเมืองนราธิวาสครับจะอยู่ที่ 34 องศาเลยภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับจะอยู่ในจังหวัดสตูลครับอำเภอเมืองสตูลกรุงเทพและปริมณฑลครับจะอยู่จังหวัดปทุมธานีในอำเภอคลองหลวงอุณหภูมิจะอยู่ที่ 34 องศาเหมือนกันค่อนข้างร้อนอยู่นะครับเราไปดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุกันครับภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณดังกล่าวครับต้องระวังให้ดีๆเลยนะครับโอกาสฝนตกหนักตกแช่ตกนานเสี่ยงน้ำท่วมเสี่ยงน้ำหลากได้ทุกที่ทุกเมื่อฝนชุกแน่นอนในบ่ายวันนี้ในค่ำคืนนี้ครับจังหวัดที่ต้องระวังครับที่มีโอกาสฝนตกหนักเสี่ยงน้ำท่วมน้ำหลากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาพังงาภูเก็ตกระบี่ต้องระวังให้ดีๆเลยครับฝนฟ้าคะนองด้วยอาจจะเกิดฟ้าแลบฟ้าผ่าได้จุดนี้ต้องระวังให้ดีๆเลยฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยนะครับฝนตกสะสมพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนครับต้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขังครับก็เนื่องจากร่องมรสุมที่มีกำลังค่อนข้างจะแรงผ่านภาคใต้ตอนล่างๆประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับที่มีกำลังปานกลางส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนครับและห่างฝั่งของทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลางครับโดยมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นครับบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างครับและทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรชาวเรือชาวประมงครับในอันดามันและอ่าวไทยต้องเดินเรือระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนด้วยครับจุดนั้นฟ้าแรงฝนแรงแน่นอนอาจจะเกิดฟ้าแลบฟ้าผ่าได้คลื่นนี่อาจจะสูงเกิน 2 เมตรอาจจะไปแตะที่ 3 เมตรด้วยนะครับหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยเรือเล็กเรือใหญ่ที่ว่าแน่ๆยังแย่ครับส่วนไทยตอนบนครับมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับอาจจะเย็นจัดด้วยบริเวณยอดดอยอาจมีฝนตกเล็กน้อยครับในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกก็เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศสูงครับกำลังปานกลางเลยจากประเทศจีนที่ยังปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆครับสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนเลยนะครับบางท่านมีโรคประจำตัวอาจจะปรับสภาพอากาศไม่ทันอาจจะเกิดอันตรายได้ครับเตรียมรับมือให้ดีๆนะครับการหมายการทั่วไปครับวันที่ 25-26 ตุลาคมนี้ภาคใต้จะมีฝนตกหนักเลยนะครับตกหนักถึงหนักมากด้วยคลื่นลมในอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งอันดามันตอนบนครับมีกำลังปานกลางมีคลื่นสูง 1-2 เมตรเลยบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนี่จะสูงมากกว่า 2 เมตรด้วยนะครับส่วนอ่าวไทยตอนล่างและอันดามันตอนล่างๆครับจะมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นครับบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรเลยก็เนื่องจากมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยตอนบนๆครับภาคใต้ตอนบนด้วยทะเลอันดามันตอนบนอีกในส่วนวันที่ 27-30 ตุลาคมนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักอยู่ฝนยังไม่ทิ้งไปง่ายๆครับส่วนบริเวณอ่าวไทยและอันดามันครับมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรเลยอาจจะไปแตะถึง 3 เมตรเลยนะครับก็เนื่องจากมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนกลางครับกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยตอนบนครับภาคใต้ตอนบนด้วยและทะเลอันดามันตอนบนอีกมีกำลังอ่อนลงอย่างรวดเร็วนะครับในช่วงวันที่ 25-27 ตุลาคมนี้ครับไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเลยนะครับแต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าๆในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยจะมีฝนเล็กน้อยครับบางจุดบางแห่งเท่านั้นครับก็เนื่องจากจุดที่มีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นครับกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนเริ่มกำลังอ่อนลงครับในช่วงวันที่ 28-30 ตุลาคม มันจะทำให้ฝนกลับมาในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี่แหละครับเนื่องจากอากาศเย็นมันเริ่มถอยกำลังลงมันเริ่มอ่อนแอลงครับลุ้นฝนได้อีกทีตอนสิ้นเดือนตุลาคมนี้ครับมีฝนแน่นอนเลยส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับตอนล่างๆภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบางจุดเท่านั้นครับก็เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างครับที่เคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศเวียดนามตอนล่างในขณะที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าๆอยู่ข้อควรระวังขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตอนบนครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะครับอากาศที่เปลี่ยนแปลงตอนนี้ครับในบริเวณภาคใต้ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยนะครับฝนจะตกสะสมอาจจะเกิดน้ำท่วมเฉียบพลันได้น้ำป่าไหลหลากด้วยน้ำล้นตลิ่งอีกต้องระวังให้ดีๆเลยพื้นที่ที่อยู่ใกล้ทางน้ำไหลผ่านหรือพื้นที่น้ำเก่านะครับระวังน้ำหลากให้ดีๆระวังเศษไม้จะมากับน้ำด้วยนะครับอันตรายมากๆเลยส่วนชาวเรือชาวประมงครับในอ่าวไทยและอันดามันครับต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนตรงนั้นครับจุดนั้นฟ้าจะแรงอาจจะเกิดฟ้าและฟ้าผ่าได้คลื่นอาจจะสูงไปแตะถึง3เมตรด้วยครับระวังให้ดีๆเลยเรือเล็กนี่งดออกจากฝั่งก่อนเลยครับช่วงนี้ดูสภาพอากาศรายภาคกันครับภาคเหนืออากาศจะเย็นตอนเช้าๆเลยครับมีฝนตกเล็กน้อยครับบางแห่งบางจุดเท่านั้นอุณหภูมิจะไปแตะที่ 19-25 องศาเลยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเลยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาบริเวณยอดดอยครับอากาศจะหนาวจัดที่สุดนะครับบริเวณยอดดอยทุกดอยครับถูกใจพ่อแม่พี่น้องแน่นอนครับที่ชอบความหนาวที่ชอบท้าทายกับความหนาวครับไปสัมผัสอากาศหนาวได้เลยตามยอดดอยตามอุทยานต่างๆบริเวณในภาคเหนือครับมีให้เลือกมากมายเลยอุณหภูมิต่ำสุดนี่จะไปอยู่ที่ 9 องศาเลยครับสูงสุดเลยตามที่ผมได้แจ้งไปเมื่อต้นคลิปไปสัมผัสอากาศหนาวที่ 9 องศาได้เลยนะครับเลขตัวเดียวแล้วจากอุณหภูมิที่สูงถึง 35 องศาตอนนี้ลดลงเหลือ 9 องศาแล้วในภาคเหนือ 9 องศาเท่านั้นไปสัมผัสได้เลยครับความแรงลมนะครับ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับอากาศจะเย็นในตอนเช้าเหมือนกันครับมีฝนเล็กน้อยบางจุดเท่านั้นครับในจังหวัดบึงกาฬมีโอกาสฝนตกครับอุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาสูงสุด 32 องศาบริเวณยอดดอยอากาศจะเย็นถึงหนาวจัดเลยนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 12 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือครับความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอุณหภูมิจะเย็นตอนเช้าเหมือนกันครับอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาครับความแรงลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศจะเย็นตอนเช้าเหมือนกันครับไม่ต่างจากภาคเหนือและภาคอีสานเลยอากาศจะหนาวนี่จะอยู่ตอนบนๆของภาคครับโดยเฉพาะจังหวัดปราจีนและสระแก้วครับมีโอกาสเย็นที่สุดเพราะได้รับอิทธิพลความเย็นความหนาวจากจังหวัดนครนายกครับบริเวณเขาเขียวหรือบริเวณเขาใหญ่ครับบริเวณใกล้เคียงจะแผ่มาหาทางปราจีนและสระแก้วครับมีโอกาสหนาวเย็นที่สุดในภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 33 องศาความแรงลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70-80% เลยนะครับจังหวัดที่ต้องระวังและอาจจะเกิดฝนตกหนักด้วยจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 32 องศาตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาความแรงลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรเลยบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปครับทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนเลยนะครับความเร็วลมประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80% เหมือนกันตกหนักหลายพื้นที่เลยนะครับจังหวัดที่ต้องระวังมีโอกาสฝนตกหนักตกแช่ตกนานตกไม่หยุดจะตกหนักสลับเบากันไปด้วยครับในจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 31 องศาตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาครับความแรงลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นห่างฝั่งออกไปครับคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปครับลมทะเลนี่จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรเท่านั้นครับบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรเลยกรุงเทพและปริมณฑลครับจะมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงสุด 34 องศาความแรงลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิทั่วกรุงเทพนี่ก็จะสูงหน่อยนะครับบวกกับควันรถด้วยทำให้บางจุดครับมีอุณหภูมิที่ร้อนระอุเลยระวังให้ดีๆครับนี่คือพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุครับขอบพระคุณมากครับ